เฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ ฉันว่าน่าจะหนีพ้นแล้วแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ถ้าอยากได้ตังค์ฉันให้หมดเลย แต่ปล่อยฉันไปเถอะ ตายซะ ง่วงชะมัดเลย ฉันอารากิโค อายุ 17 ปี เป็นนักเรียนม.ปลาย เอาจริงๆ ทำงานตอนกลางคืนแล้วต้องมาโรงเรียนตอนเช้า โคตรเซ็งเลย ไม่สิ ฉันเป็นนักฆ่า โห คนนั้นไง อรุณสวัสดิ์อารากิคุง นักเรียนเลขที่ 35 มิโดชูจิ ตัวท็อปของชมรมฟุตบอลและประธานรุ่น เออ น้อย หมอนั่นมารยาททรามไม่เปลี่ยนเลยนะ นักเรียนเลขที่ 22 นากาเสะเรนะ เจ้าแม่แฟชั่นโดดเด่นกว่าสาวทุกคนในห้อง ชูจิ นายไม่ต้องไปทักทายคนแบบนั้นหรอก ไม่เอาน่า ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนร่วมห้อง ฉันว่าเขาคงเหนื่อยอันแหละ ยังไงก็มารยาททรามอยู่ดี เออ คนนั้นมารยาททรามกว่าโผล่มาแล้ว นักเรียนเลขที่ 1 อาชาชิ ชุนชูกิ หัวหน้าแก๊งอันธพาลที่ชื่อเสียงฉาวโฉ่ดไปทั่ว อาราชิซังอรุณสวัสดิ์ครับ โย ชิ เฮ้ย สบายจังนะแก นอนกรนซะเสียงดังเชียว ได้ยินไหมว่าฉันพูดกับแกอยู่นะ เฮ้ย เอ๊ะ คนยิ่งง่วงๆอยู่ มีอะไร ปล่อยฉันนะเว้ย เอ๊ะ โทษที ถึงกับขยับไม่ได้เลยเหรอ ชิ ไอตัวประหลาด ช่วยเงียบหน่อยได้ไหม นักเรียนเลขที่ 8 คันชากิลิน สาวสวยที่เก่งกาจทั้งบู๊และบุญ คนแสนเย็นชาที่สวยติดระดับต้นๆของโรงเรียน อะไรของเธอ นี่อยากจะมีเรื่องอีกคนใช่ไหม นี่ทำตัวแบบนี้ในโรงเรียนมันเหมาะสมหรือไง นักเรียนเลขที่ 29 ฮาชิโมโตะ มิเรอิ คณะกรรมการฝ่ายวินัยเคร่งครัดทุกอย่างต้องอยู่ในกฎระเบียบ แค่เขาเป่าเธอก็ปลิวแล้วเหอะ นายเงียบไปเลย นักเรียนเลขที่ 23 มารุมิ โยชิตะ หนุ่มขี้เล่น ไม่เอาจริงเอาจังนิสัยเหมือนภาพลักษณ์ ชิ ที่นี่คือโรงเรียนมัธยมปลายชินโซ นักเรียนม.4 ห้อง 2 และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันในห้องเรียนที่แสนจะวุ่นวาย เอ๊ะ ทำไมถึงรู้สึกแปลกๆ มีอะไรสักอย่างโผล่มาใต้เท้ามิโด เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ไม่มีเวลามาอึ้งแล้ว รีบออกไปจากห้องเร็วเข้าทุกคน ไม่นะ พวกเขาหนีไม่รอดแน่ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เท่าที่เห็นอาคารสร้างจากหินแล้วก็มีเสาค้ำยันอันใหญ่เพียบเลย แถมทางออกก็มีแค่ทางเดียว ถึงจะพูดดูเหลือเชื่อแต่เหมือนพวกเราจะถูกแสงสีขาวนั่นดูดเข้ามา หรือคนทั้งห้องจะถูกดูดเข้ามาที่นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ที่นี่ที่ไหน เราโผล่มาที่ไหนงั้นเหรอ แล้วแสงสีขาวนั่นมันอะไรกัน ใจเย็นก่อนทุกคน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อนว่าทุกคนปลอดภัย ดีมาก เขาน่าจะทำให้คนทั้งห้องสงบได้อยู่ เราจะมัวเสียเวลาไม่ได้ เราต้องรู้ก่อนว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น นายสองคนตามมากับฉัน ครับ ความคิดไม่เลวแต่ว่า เดี๋ยว อาราชิ หามีอะไร
เสียงฝีเท้า มีคนบางคนอยู่อีกฟากของประตู อะไรนะ พวกนั้นมีกันสองคน ผู้ชายกับผู้หญิง คำถามคือจะสื่อสารกันรู้เรื่องรึเปล่านี่สิ ช่างน่าประทับใจยิ่งนัก เหล่าผู้กล้าทั้งหลาย ดูเหมือนพวกเจ้าจะสงบลงแล้วสินะ สวยชะมัด อะไรน่ะ คอสเพลย์หรอ เหมือนอัศวินกับเจ้าหญิงยุคกลางเลย เธอพูดว่าผู้กล้าเหรอ รูปร่างผู้ชายเหมือนพวกนักดาบ แถมยังตั้งการ์ดพร้อมเตรียมพร้อมตลอด นี่ไม่ใช่การแต่งคอสเพลย์ เขาแข็งแกร่งเลยล่ะ ส่วนผู้หญิงพอจะมีกล้ามเนื้ออยู่บ้างแต่เธอดูค่อนข้างธรรมดา ยินดี
ยินดีเหลือเกินที่ได้พบพวกเจ้า ข้าชื่อลีโอนา โนรา เป็นอาบิช็อกแห่งดินแดนดิกาเลส อัศวินศักดิ์สิทธิ์ ส่วนนี่ไกอัสเป็นอัศวินและองครักษ์ของข้า ดินแดนอะไรไม่เห็นเคยได้ยิน ชื่อนี่มันจะกวนประสาทเราหรือไง เราไม่ได้จะกวนพวกเจ้าหรอก ข้าเข้าใจดีว่าพวกเจ้ารู้สึกยังไง ขอโทษครับ อยู่ดีๆพวกเราก็โผล่มาที่นี่รู้สึกแหว่งอยู่เลย จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเหรอครับ คุณพอจะทราบไหม รู้สิ ข้ามาเพื่ออธิบายเรื่องนั้น ก่อนอื่นข้าอยากให้พวกเจ้ารู้ตัวว่าตัวเองกำลังเจอสถานการณ์อะไร พวกเจ้าถูกดึงตัวมาจากโลกคู่ขนาน เพราะเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติในการต่อสู้กับราชาปีศาจ สถานการณ์ตัวแทนผู้กล้าของโลกนี้ และเรื่องนั้นให้เชื่อคงยากเอาจริงๆ ในนั่นก็แค่พูดจาไร้สาระไปเรื่อย เจ้านั่นระวังปากหน่อย ท่านหญิงเป็นบุคคลของดินแดนนี้นะ หุบปากเถอะตาแก่ อย่าให้ต้องใช้กำลัง เจ้าเด็กนี่ ให้เจ็บตัวซะบ้างก็ดี จะได้เรียนรู้อะไรบ้าง หยุดเถอะ ไอ้ไกลัด ข้ารู้ว่าพวกเขายังไม่เข้าใจ แต่ก็ควรรู้ที่ต่ำที่สูงบ้าง เอาดิวะ ตายซะเถอะตาแก่ ขนาดอีกฝ่ายมีดาบเหน็บอยู่เอว หมอนั่นยังกล้าบวก ยอมรับเลยว่ากล้าหาญ ฉันรู้ ฉันสู้กับคนมีอาวุธจนชินแล้ว ขอแค่หลบการโจมตีครั้งแรกของอีกฝ่าย แล้วเข้าใกล้ตัวเขาได้ ถ้าปลดอาวุธเขาได้น่าจะดีกว่า ฉันมองไม่เห็นว่าเขาควัดดาบ คราวนี้แค่ตัดผมเจ้า คราวหน้าข้าจะไม่ออมมือแน่ พอได้แล้วเก็บดาบของเจ้าซะ ไกอัด ครับ ข้าขอโทษแทนอัศวินของข้าด้วย เราไม่ได้ตั้งใจทำอันตรายอะไรพวกเจ้าหรอก เดี๋ยวข้าจะอธิบายเกี่ยวกับโลกนี้ เหตุผลที่พวกเจ้าต้องมาที่นี่ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย ฉะนั้นก่อนอื่น เงียบกันก่อน